คือหนูเพิ่งมารู้ตัวตอนม.5 ก็เลยเตรียมตัวไม่ทัน แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าการที่เราลงคอร์สนี้แล้ว เราเตรียมตัวอ่านหนังสือของเรา แล้วก็มีพี่ๆที่คอยบอกข่าวสาร พอเราส่งข้อมูลกิจกรรมที่เราทำมาทั้งหมดตั้งแต่ม.4 ม.5 ม.6 ให้พี่เขาปุ๊บพี่เขาจะดูเกรดของเราเกรดเฉลี่ยรวมสะสม แล้วพี่เขาก็จะ list มาให้ว่ามหาลัยที่เราเข้าได้ตอนนี้มีอะไรบ้าง แล้วเราก็ให้เราเลือกว่าเราอยากที่จะเข้าอะไร พี่เขาก็จะคอยตามเรื่อยๆว่าพอร์ตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พอติดปุ๊บพี่เขาก็จะนัดซ้อมสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นการซ้อมสัมภาษณ์ที่จริงจังมากๆ ถ้าเราเรียนได้ไม่ตรงพี่เขาก็จะคอยถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เป็นอะไรไหม เรียนไหวหรือเปล่า คลิปมันเยอะไปไหมทำให้เราเข้าใจตัวเองว่าที่เราคิดว่าเข้าใจบางทีมันอาจจะยังทำไม่ได้ก็ได้ ก็ทำให้เรากลับไปดูใหม่ค่ะ ก็ทำให้เข้าใจในเรื่องนั้นมากขึ้น คือเราเชื่อว่าถ้าทุกคนตัดสินใจมา มันจะไม่เสียใจเลย แล้วก็ไม่ผิดหวังเลย มันจะดีมากๆค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมบอกว่าการวางแผนของผมเนี่ยมันจินตนาการเกินไปมันนิยายมากเลยว่าแบบมันไม่มีใครอ่านได้ครบ 9 ชั่วโมงเงี้ยพอ consult เนี่ยมาบอกว่าตัวเนี้ยเราอ่านพอแล้วเราสามารถอ่านวันนี้แค่นี้พอแล้วก็พอสำหรับวิศวะจุฬาแล้วเนี่ยผมก็อุ่นใจว่าเราทำตรงนี้พอแล้วหรือถ้าเราอยากทำเพิ่มเราก็ขอได้ครับลงเรียนเถอะครับเพราะว่าไอตัวคอร์สเนี้ยดีมากเขารับจบทุกอย่างมีทั้งแบบฝึกหัดมีทั้งเทปมีทั้ง mock test มีทั้งพี่ consult แล้วก็ป๋ามักมาสอนเองด้วย
แต่ก่อนเรียนกลศาสตร์คือไม่รู้เรื่องค่ะ พอมาเข้า iDealsure พี่ๆเขาก็แนะนำว่าให้เรียนอย่างตรงนี้อย่างนี้ มาแนะนำค่ะ ให้ทำกลศาสตร์ได้มากขึ้นค่ะ
คือจะรู้เด็กอยู่แล้วว่าเด็กเรียนอะไรจะเน้นไปทางไหนคือถ้าเรียนตั้งแต่ม.4 เนี่ยพวกพี่ที่สอนพวกโค้ชที่สอนนะคะพวกอาจารย์ที่สอนก็จะรู้ว่าน้องเนี่ยโอเคไหมไหวไหมเป้าหมายที่น้องอยากไปเนี่ยสู้ได้ไหมคิดว่าน่าจะดีสำหรับเด็กที่ยังไม่รู้เป้าหมายชัดเจน